ดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนนะจ๊ะเด้อ มื้อนั้นที่ว่าน้องฝนกินกุ้งดองซอสเนาะ มื้อนี้แพรวาจะมาเฮ็ดกุ้งดองซอสแม็กกี้เนาะจ้ะเนาะอีกจ้ะ มื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนั้นที่น้องฝนกินไปเนาะจ้ะเนาะ อันมี FC ว่าอันแพรวาให้เห็นแต่ตอนกิน คือบ่เห็นตอนเฮ็ดให้แน่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้นี่แพรวาเอามาอันหมัก อันกุ้งดองน้ำปลานี่คือหมักอันคือหิมะนี่สิว่าเนาะ อันนี้แพรวาเอามาหมัก หมักไอ้แป้งจ้ะ แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด หมักไว้เบิดเลยจ้ะ แพรวาหมักไว้ประมาณจัก 10 นาทีแล้วจ้ะ หมักไว้จั่งซี้เลยเด้ แพรวาหมักไว้จั่งซี้เลยจ้ะ หมักไว้ แล้วสิเอาไปล้างจ้ะเนาะจ้ะเนาะ หมักไว้เพื่อหยัง หมักไว้เพื่อดับกลิ่นคาวของกุ้ง แล้วก็เพื่อให้กุ้งนั้นเด้งเนาะจ้ะเนาะ เด้งนุ่มจ้ะ เด้งตัวเด้งดึงๆ เลยจ้ะ ได้สิไปล้างให้เบิ่งเลยจ้ะเด้อ นี่แพรวาซิกให้เบิ่งจ้ะ นี่แพรวาได้คลุกแป้งให้เพิ่นเบิดเลยแหละ แพรวาได้คลุกแป้งเลยจ้ะ คลุกแป้งไว้จ้ะ ไป เดี๋ยวแพรวาสิไปทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ แล้วค่อยมาเฮ็ดน้ำดองเนาะจ้ะเนาะ ไปล้างก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดแล้วจั่งเอามาดองกันเนาะจ้ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะ จ้ะ ล้างจ้ะ ล้าง ล้าง ล้างนะคะ ล้างสะอาดอย่างดีเลย แพรวาใส่เกลือไปแล้วจ้ะ แต่ลืมกดกล้องจ้ะพี่น้องจ๋า ล้างแซ่นี่แล้วก็ใส่เกลืออีกเทื่อนึงจ้ะ แม่นว่าสิสกปรกเด้อจ้ะ แต่ใครได้กินของแพรวานี่รับรองจ้า สะอาดแน่นอน มั่นใจนะคะ ถ้าใครจะมากินกับแพรวานะจ๊ะ เชิญนะคะ นะคะ แต่รันแต่แต่รันแต่ เบิ่งความสวยงามนะคะ นี่นะคะ ดูความใสของเขาค่ะ ใสเหี่ยวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำกันเลยนะคะ เราไปแช่กันเลยค่ะ มาดูความใสของเพิ่นจ้ะพี่น้องจ๋านี่ ใสเล่งน่ากินเด้ สะอาดเด้จ้ะ สะอาดเด้งดึงๆ เลยจ้ะนี่ ดูเนื้อเด้จ้ะ ดูเนื้อเด้ ขาวโบ๊ะเลยจ้ะ แป๊บนึงนะคะ แพรวาเปิดโซดาก่อนจ้า เราจะทำให้ดูจะๆ เลยนะคะ นี่เลยจ้า เราก็จะเอาอันนี้ลงไป บ่ได้ล้างแค่ตรงนั้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ล้างแค่ว่าแค่น้ำหรือว่าดองอันนั้นจ้ะ เพี้ยจ้ะ ของสิใส่จ้ะ โซดานะคะ เราจะไปแช่โซดาไว้ประมาณ 10 นาทีนะจ๊ะเนาะ 5 นาที 10 นาทีจ้ะ ก็ว่ากันไปจ้ะ หาช้อนมาแม่ติ อันนี้คืออันหมักโซดาไว้จ้ะ เพื่อเด้งกรอบจ้ะ แห้ง ก็น้ำแข็งให้แม่เลยติ น้ำแข็งมาใส่เด้อ ต้องใส่น้ำแข็งนะคะ ต้องใส่น้ำแข็งจ้ะ น้ำแข็งมา น้ำแข็งมาใส่ให้แม่แน่นี่เด้อ
เอามากี่ก่อน
เอานี่ไป ตักใส่นี่เลยมาเด้อ ไว้เขาก็สิเฮ็ดน้ำอันนี้แล้ว แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาจังเบิ่งนะจ๊ะเนาะ แช่โซดา เดี๋ยวก็เอาน้ำแข็งใส่นะจ๊ะเนาะ แช่โซดาแล้วเอาน้ำแข็งใส่จ้ะ เพื่อความเด้งของกุ้ง ถือไป เอานั่นมาบัดนี้ เอามาหาถ้วยมา เอาทัพพีมาพอ จะเฮ็ดน้ำแล้วจ้ะพี่นี่ มาเฮ็ดน้ำเลยนะจ๊ะเนาะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มาทำน้ำกันจ้ะ น้ำยำ น้ำซอสกันจ้ะ แต่ว่าจะมาเฮ็ดน้ำยำกันเลยเนาะจ้ะเนาะ น้ำยำ ขอน้ำดองเลยจ้ะ ซอสเลยจ้ะ มาฝนเอาน้ำให้แม่เลยเด้อ น้ำตาลมาจ้ะ เราจะใส่ซอสแม็กกี้ลงไปเลยนะคะ สองทัพพีค่ะ แป้งค่ะนะ สองทัพพีแป้งค่ะนะ
แค่ของที่ซื้อน้ำยังบอกเลย
เราจะใส่น้ำตาลนะคะ เอาน้ำไปเขาก่อนหมดไป หนึ่งช้อน สองช้อนนะคะ สามช้อนจ้ะ สูตรแพรวานะคะ สามช้อนนะคะ น้ำนี่แพรวาใส่น้ำต้มในกระติกน้ำร้อนนะ จะได้พี่น้องเนอะมาใส่ อันนี้คือสูตรแพรวาเลยจ้ะ ใส่ผงชูรสไปนิดหน่อยนะคะ ผู้ใดมักก็ใส่ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะเด้อ อันพี่น้องจ๋า สูตรแพรวาต้องใส่จ้ะ เพราะว่าแพรวากินจ้ะ ทำกินเองไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าสูตรแพรวาต้องเฮ็ดแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลาไปด้วยนะคะ นิดนึงค่ะ บ่ต้องเฮ็ดหลายเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าย้านบ่ต้องใส่หลายจ้ะ ย้าน โอ้ ย้านเพิ่นเค็มจ้ะ ใส่ประมาณนี้จ้ะ ประมาณช้อนโต๊ะแล้วจ้ะเนาะ น้ำปลาประมาณช้อนโต๊ะ ซอส 2 ทัพพีจ้ะ นี่แหละนี่ บ่ต้องอันนี้หลายจ้ะ เพิ่นสิเค็มจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเพื่อเฮาสิกินกับน้ำจิ้มนำจ้ะเนาะจ้ะเนาะ น้ำแพรวาใส่แก้วนี่จ้ะ แก้วนี่ก็ครึ่งจ้ะ ใส่จักหน่อยจ้ะ แก้วหนึ่งก็ครึ่งจ้ะ นี่คือเสร็จแล้วเด้จ้ะนี่ บ่ได้ยุ่งยากจ้ะ แซ่บเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สุดยอดเลยจ้ะ บ่ต้องเค็มมากจ้ะ เครื่องที่ต้องใส่นะจ้ะเนาะนี่ มีหอมจ้ะ หอมนะคะ กระเทียมนะคะ ซอยนะคะ หั่นเป็นแว่นๆ จ้ะ แล้วก็พริกจ้ะ แพรวาขอใส่พริกเป็นเม็ดจ้ะ เพราะว่าจะกินนะจ้ะเนาะ มันจะกินเป็นเม็ดเลยจ้ะนี่ อันนี้คือเสร็จแล้วจ้ะ น้ำยำทำง่าย เอ้ย ทับน้ำดองนี่ทำง่ายๆ นะคะ ทำง่ายๆ เลยจ้า นะคะ นี่จ้ะ แพรวาเฮ็ดแล้วแล้วจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าอีกล่ะว่า คือเฮ็ดเห็นแต่ตอนกินตามคำขอของเอฟซีจ้า คือเฮ็ดแพรวาทำไมเห็นทำ เห็นแต่ตอนกิน ทำไมไม่เห็นตอนทำเนาะจ้ะเนาะ แพรวาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ตามคำขอของเอฟซีจ้ะ ทำให้ดูด้วยตอนทำน่ะ เผื่อจะทำตามนะจ๊ะเนาะ เผื่อถ้าผู้ใดมักก็แชร์ออกไป ช่วยแชร์คลิปของแพรวาออกไปเนาะจ้ะเนาะ เพื่อให้คนอื่นได้รับรู้ได้เห็นนำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือแพรวาเฮ็ดส่วนน้อยค่ะ เฮ็ดส่วนน้อยคือเฮ็ดไอ้สำหรับกุ้ง 1 กิโลจ้ะ เฮ็ดส่ำนี้จ้ะ บ่ต้องเฮ็ดหลายจ้ะ เพราะว่าเฮาจะเอาไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่จ้ะ บ่ต้องไปเฮ็ดเค็มหลายจ้ะ เอาให้น้องฝนซิมเบิ่ง เอา นี่จิ้ม โอ้ย นึกว่าดีใจเบิดว่าสิซิมตอนนั้นน่ะ เนี่ย แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บก็ว่าแซ่บ ตอดเงาเพิ่นกระป๋อมเนาะ โอ้ ถ้าผู้ใดเฮ็ดสูตรแพรวานี่รับรองได้เลยจ้า อันบ่มีกลิ่นเด้พี่น้องจ๋า ดมจนสิจ้ำฮูดังจั่งได้กลิ่นจ้ะพี่น้องจ๋า ได้กลิ่นแบบว่า กลิ่นของกุ้งเนาะจ้ะเนาะ มันก็มีอยู่แหละ มันเป็นไปบ่ได้หรอกที่ว่าสิจะหายเบิด แต่ว่ากลิ่นนี่จะบ่ติดดังจ้ะ คือดมจนใกล้จนว่าจ้ำจมูกจั่งได้กลิ่นของกุ้ง คาวกุ้งเนาะจ้ะเนาะ แต่ต่อไปก็สิเป็นคาวเดียวเบิดจ้ะพี่น้องจ๋า บ่คาวหรอกจ้ะ คาวเดียวเบิดจ้ะ ต่อไปนี่จ้ะ ที่ว่าแล้วเสร็จแล้วเลยจ้ะ แช่แล้วก็เป็นคาวเดียวเบิดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแพรวาเรียงใส่กระปุกเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วจ้ะหนึ่งแถวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกแถวที่สองต่อไปเนาะค่ะเนาะ แถวที่สองจ้า สวยไหมคะ แถวที่สองจ้า แบบที่สองนะคะ จ้าพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเด้อจ้า เรียงให้เสร็จไว้สวยแล้วจ้า นี่ค่ะ นะคะเนาะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ นะคะเนาะ มาค่ะ ใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ สิใส่น้ำไปด้วยเนาะจ้ะเนาะ ในหูได้ตาสะดวกจักพี่น้องเอ้ย มาจับเอาซะ ยากนำแต่กล้องเนาะพี่น้องเนาะ เอา ราดไปเลยนะคะ ทีนี้จ้ะ จะราดน้ำไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ราดน้ำไปเลยจ้า อย่างเดียว ราดน้ำไปเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่นะคะ กุ้งดองซอสแม็กกี้ กุ้งดองซอสแม็กกี้จ้า ก็เสร็จแล้วเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ กุ้งดองซอส ก็เสร็จเป็นอย่างเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้หลายๆจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า ขอบคุณ FC ใหม่ ที่กำลังที่เข้ามาติดตามแพรวาจ้ะเนาะ ขอบคุณ FC เก่าที่แวะเวียนมาให้กำลังใจแพรวาตลอดนะจ๊ะเนาะ กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า กะขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนจ้ะ ขอให้รวยๆ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ พ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันนะจ๊ะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะเนาะ แล้วล่ะ จบแล้วจ้ะ ถ้าแพรวาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ จ้ะเนาะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆนะคะ